No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น Line Ranger ด้วยนะครับก็วันนี้จะมาทำคลิป เอ่อเกียร์ในตำนานใส่ตัวในตำนานก็ไม่ถือว่าตำนานนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเก่านะแต่ว่าจะเอาเกียร์อีวาที่เป็นเกียร์เก่าในตำนานเนี่ยเอามาใส่นะครับ ก็โดยจะใส่ให้เซลลี่ขุนนางนะครับก็มีเกียร์อีวามีหมวกของลาโอ อ่าแล้วก็ กระเป๋านักเรียนนะครับซึ่ง โจมตีก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าๆนะครับถือว่าเยอะนะครับต่อมาก็ชูนกยักษ์ใส่อีวาใส่หมวกลาโอใส่กระเป๋าเหมือนกันเลยนะครับโจมตีก็ เจ็ดหมื่น เหมือนกันนะ ก็มันเป็นเกียร์ในตำนานก็เพราะว่า มันเป็นเกียร์รุ่นแรกของเกม Line Ranger อ่าใครเพิ่งใครเล่นไม่ทันก็รู้ไว้นะครับอ่าเดี๋ยวจะมา test ให้ดูที่ พี วี พี นะครับโดยจะเอามาอัดป้อมนั่นเองนะฮะ <laughs> ช่องเราไม่มีอะไรมาครับมีแต่อัดป้อมนะครับ <laughs> สาระที่หาไม่ได้นะครับมีแต่อัดป้อมอัดป้อมอัดอย่างทั้งวันนะครับก็คือสายอัดป้อมนั่นเองนะครับอ่ะมาถึงก็ปล่อยไปเลยนะครับ ผมจะใช้ตัว buff สองตัวก็คือมูลผู้เออมันชื่อมูลเออนั่นแหละเรียกว่ามูลนั่นแหละมูลธนูเนี่ยกับเอ่อโคนี่เอ่อเรือ อะไรวะยูนิคอร์นเออโคนี่เรือยูนิคอร์นนะครับอ่ะ ก็ จะปล่อยตัวแทงออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่อ่าพัดพายุไปนะ ปล่อยตัวอัดป้อมไปนะครับอ่ารอสักครู่กดน้ำแข็งแช่ นะครับ รอครับรอสักครู่อ่ากดโล่ครับ ไหวหรือชนะหรือเปล่าวะคือมันมีตัวอ้าวชนะครับแต่ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับก็คือมันมี ไอโคนี่เรือยูนิคอร์นนะไอเป็ดนะเห็นไหมครับมันช่วยได้เยอะเลยนะคือไอตัว ที่ผมเอามาทำเป็นตัวในตำนานเนี่ย มันอัด เบามากเออมันไม่เท่ามันไม่สู้เป็ดหรอกเป็ดขนาดไม่ใส่อีวาให้มันมันยังแรงกว่านะ <laughs> คิดดูนะครับอ่ะก็ปล่อยออกไปครับครั้งที่สองนะ อ่ะ ก็ติด skill ชูก็หลบหลีกได้เยอะมากเลยนะครับตัวแทงเนี่ยอ่ะปล่อยตัวในตำนานออกไป <laughs> เรียกตัวในตำนานเลยนะ ไม่ไม่เชิงว่าตำนานนะครับก็ถือว่าอยู่ประมาณช่วงไม่เริ่มต้นหรอกก็ โอ้ แตกครับโอ้โหเป็นไงฮะสุดยอดนะครับแตกนะครับก็ ช่วยได้เยอะนะครับใครที่ เอ่อเล่นทันช่วง เอ่อเซลลี่ฮาโลวีนนะครับช่วงแรกๆนะไม่ใช่ช่วงหลังๆที่มันทำให้เป็นร่าง ultra นะครับก็คือช่วงแรกเลยที่ เล่นให้เป็นแปดดาวนะครับช่วงนั้นน่ะใครเล่นทันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงด้านล่างนะครับ อ่า ก็มาดูครั้งสุดสุดท้ายหรือเปล่าเออเอาครั้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับขอสามไม้ก็พอนะครับเอาพอหอมปากหอมคอนะครับอ่ะก็ปล่อยตัวออกไปครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวรอดูปฏิกิริยานะครับเห็นไหมจะยิงไม่โดนอันเลยนะ ครับผมก็ปล่อยตัวในตำนานไปนะ <laughs> ขอเรียกตัวในตำนานกันแล้วกันนะครับอ่าดูครับ โอ้โหดูครับ มันก็ไม่ถือว่าแรงนะครับเพราะว่า <laughs> ดูมันก็เบาอยู่อ่ะเออแตกแล้วครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ <laughs> มันมีโคนี่เรือยูนิคอร์นช่วยด้วยนะครับถ้าถ้าไม่มีโคนี่นี่ก็คือน่าจะแตกช้านะครับทั้งช่วย buff เอ้าได้พัชเชลด้วยนะครับทั้งช่วย ช่วย buff แล้วก็ช่วยอัดป้อมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเกียร์อีกรอบนะครับเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดู <laughs> เพิ่งเข้ามาดูก็เห็นกันหมดแหละอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับอ้าวสลิกขุนนางก็ใส่อีวาใส่หมวกใส่กระเป๋านะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับโดยอีวาค่ามันก็น้อย นะครับใส่หมวกลาโอก็เยอะนะครับกระเป๋านี่ก็เยอะนะครับแรงโจมตี critical นะครับส่วนชูใส่อีวาเหมือนกันเลยทุกอย่างเลยเหมือนกันแต่ว่าค่าเปอร์เซ็นต์จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับโจมตีก็ เจ็ดหมื่น นั่นเองนะครับผมใช้ตัว buff สองตัวก็คือมูนักรบผู้กล้าอ่าแล้วก็โคนี่เรือยูนิคอร์นนะครับ ใครที่อยากได้ตัว buff โหดๆกระโดดเย็ดนะครับเอาตัวนี้ไปเลยสองตัวเนี่ยมัน buff โหดที่สุดแล้วในเกมในตอนนี้ณตอนตอนนี้นะครับย้ำนะครับณตอนตอนนี้ไม่รู้ตอนไหนนะครับใครที่นานๆทีมาดูคลิปผมเนี่ยก็อาจจะงงนะครับ <laughs> เออนั่นแหละนะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe หรือกดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
You're my dream, and I just want it. Can't get to myself. Can't get to myself. Can't get to myself. To myself. Can't get to myself. Can't get to myself. Can't get to myself.